รายการต่อไปนี้จัดอยู่ในประเภทรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมได้เวลาของรายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยกันอีกแล้วนะครับรายการที่เป็นเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจกับคุณผู้ชมมาโดยตลอดนะฮะดูรายการของเรากันแล้วนะครับคุณก็จะได้ความคิดดีๆในการทำธุรกิจสร้างเงินสร้างรายได้แล้ววันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจมานำเสนอกันอีกเช่นเคยตลาดกลาง เอส เอ็ม อี ช่วงนี้นะครับเป็นการมาเยือนรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับของบริษัทธุรกิจขายตรง วินวิน Worldwide นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับที่ใช้ในการเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับเป็นไคโตซานสกัดจากธรรมชาตินะฮะแล้วก็สามารถที่จะให้การเจริญเติบโตของพืชโดยการใช้ฉีดพ่นทางปากใบนะครับวันนี้ทางทั้งท่านประธานของบริษัทและรองประธานซึ่งเป็นสองคนพี่น้องนะครับได้จะมาพูดคุยกับเจ้าผลิตภัณฑ์มหัศจรรย์นี้แล้วก็โอกาสแห่งการร่ำรวยที่พี่น้องเกษตรกรหรือแฟนๆรายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยสนใจที่จะมาร่วมทำธุรกิจกับ วินวิน Worldwide นะครับมาพบกับท่านประธานบริษัท วินวิน Worldwide นะครับเภสัชกรประเสริฐและรองประธาน วินวิน Worldwide คุณหมอกสิเดชสวัสดีครับนะฮะสำหรับแฟนๆรายการบางท่านที่อาจจะยังเออเพิ่งได้ยินโอ้นิวเคลียร์ COS นะครับสารเสริมการเจริญเติบโตของพืชนี่เป็นอย่างไรอยากจะให้คุณหมอได้ฉายหนังพรีวิวซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งเอาแบบกระชับกระชับ
นิวเคลียร์ COS เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะได้จากเปลือกกุ้งหรือเปลือกปูนะครับแล้วเรานำมาสกัดจนได้เป็นไคโตซานแต่หลังจากที่ได้ไคโตซานแล้วเรานำมาสกัดอีกสามกรรมวิธี
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนาโนเทคโนโลยีไคโตเทคโนโลยี
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ไบโอเทคโนโลยี
โอ้โห
จนกระทั่งได้เป็นตัวไคโตโอลิโกซัคคาไรด์หรือเรียกย่อๆว่าตัว
นี่
COS นั่นเองครับซึ่งเล็กกว่าไคโตซานถึง
ครับนะฮะ
หนึ่งพัน เท่า
โอ้โหแล้วทำไมต้องทำให้เล็กครับเพราะอะไรครับอ่า
ครับ ครับเนื่องจากทั้งเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์เนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะมีรูซึ่ง ตัว COS เล็กมากขนาด ห้าพัน ดาลตันนะครับ
โอ้โหครับ
มันจะสามารถทะลุเข้าไปผ่านเซลล์
อ่า
ของพืชและสัตว์ได้
ครับ
มันจึงสามารถใช้ในปริมาณที่น้อยกว่า
ประโยชน์ที่มีต่อพืชที่ได้รับสารนิวเคลียร์ COS นี้เข้าไปเป็นยังไงครับ
ครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องภูมิต้านทานของพืช
อืม
ถ้าวันนี้เราฉีดยาฆ่าแมลง
อืม
นะครับก็จะทำลายทั้งตัวพืชเองด้วยแล้วก็ทำลายแมลง
ครับ ใช่ ใช่
ซึ่งมันจะมีพิษตกค้างต่อมนุษย์
ครับ
แต่วันนี้เราให้พืชสร้างตัว ภูมิต้านทานขึ้นมาเอง
อืม
ซึ่งวันนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเจอแล้วอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิด
โอ
ที่พืชสามารถ้สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
โอ
เพื่อจัด้การกับแมลง
ครับ
หรือเชื้อราแบคทีเรียไวรัสต่างๆได้
อืมประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนะฮะทั้งจากประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์โดยตรงและธุรกิจที่จะตามมาเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับ คราวนี้ในเรื่องของเกษตรกรโดยตรงเนี่ยนะครับเขาจะได้รับก็คือเขาสามารถประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
เนื่องจากปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นต้นทุนในการผลิตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
คราวนี้โอกาสในการร่ำรวยสำหรับคนที่ทั้งเป็นทั้งเกษตรกรและไม่เป็นเกษตรกรแต่อยากจะมาจอยธุรกิจ
ครับครับ
โอกาสนี้เป็นยังไงครับคุณประเสริฐ
คืออย่างนี้ฮะเกษตรกรบ้านเราทุกวันนี้นะฮะใช้ปุ๋ยไร่หนึ่งนะฮะเคยใช้ เอ่อเกี่ยวกับปุ๋ยนี่สัก สองสามพันบาท
อ่าครับ
วันนี้ถ้าเกิดมาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
เหลือประมาณสัก สองสามร้อย บาทคือถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจเนี่ยติดต่อมาที่บริษัท
ครับ อ่า
แล้วตัวพวกผมเองเนี่ยผมเองหมอกสิเดชเนี่ยจะลงไปหาพวกท่านเลยแล้วลงไปช่วยฉีดไปช่วยดูเลยนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้ผลยังไง ผมยินดีที่จะคืนเงินให้เพราะเราเนี่ยได้รับอนุญาตจากสคบ
โอ้ อืม
เราก็จะต้องดำเนินตามกฎหมายของสคบ
ครับเรื่องความปลอดภัยมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณ
ของเราเป็นงานวิจัยร่วมกันระหว่างบริษัทวินวินเวิลด์ไวด์ร่วมกันกับ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือเรียกว่า เอ็น ไอ เอกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ ครับ
และก็ร่วมกันกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยศูนย์ไคตินไคโตซาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเองหลังจากที่เราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราได้ทำการส่งตรวจสอบที่เซ็นทรัลแลบ เพื่อตรวจสอบในเรื่องของสารเคมีตกค้างรวมถึงโลหะหนักแล้วก็จุลินทรีย์บางชนิดที่ก่อให้เกิดโทษในคนหรือสัตว์นะครับว่าปลอดจากสารเหล่านี้จริงๆ
อ่า ครับ
หลังจากนั้นเรานำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้ว
อืม
นำไปตรวจสอบซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายให้กับผู้บริโภคแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีสารตกค้างจริงๆ
อ่า
อันนี้คือการทำของบริษัทเรา
เอาคราวนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาร่วมทำธุรกิจแต่ไม่ได้เป็นเกษตรกร
รายได้ของคนที่ ที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะฮะคือเพียงแต่ชวนคนเนี่ยให้ใช้สินค้าเรา
ครับ อืม
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาใช้อยู่แล้วฮะเขาต้องการที่จะลดต้นทุนเขาต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตเขาต้องการที่จะไม่มียาฆ่าแมลงไปในของเขาเนี่ย
อืม ใช่ อืม
วันนี้เราไปชวนคนเกษตรกรที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยให้มาใช้สินค้าของเรา
อ่า
แล้วตัวคุณเองคุณก็มีรายได้
โอเค
เท่านั้นเอง
นะฮะสำหรับแฟนๆรายการท่านใดสนใจนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางบริษัท วินวิน เวิลด์ไวด์ ขอเชิญคุณประเสริฐเลยครับ
เอ่อโทรมาที่บริษัทเราก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับหรือ call center ของเรา ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด สอง สอง สาม สาม ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งท่านเภสัชกรประเสริฐและก็คุณหมอกสิเดชนะครับที่ได้มาร่วมให้ความรู้กับเราในช่วงนี้ขอบคุณมากครับ
ครับส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับด้วย Directory ชี้ช่องรวย สองพันเก้า นะครับ หนังสือที่เป็นทำเนียบข้อมูลธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทย ข้อมูลครบถ้วนมากที่สุด เพื่อใช้เป็นเข็มทิศชี้ทางให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการเริ่มต้นและต่อยอดธุรกิจ เพื่อให้คุณเจรจาธุรกิจได้ทันทีนะครับ ข้อมูลของ Diary อ่า Directory ทั้งหมดนี้นะครับได้ผ่านการรวบรวมข้อมูลธุรกิจของผู้ประกอบการไทยจากทั่วประเทศนับหมื่นราย แล้วนำมาคัดกรองจำแนกประเภทธุรกิจตามความเหมาะสมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ได้นะครับ ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่นี้นะฮะ ก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณบางโพเดคคอร์นะครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดจากบางโพเดคคอร์ได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่นี้นะครับ แล้วก็กลับมาติดตามรายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย